อยู่หันแล้วอยู่หันแล้วจะน่าตั้งป่า
ดอกสาบเสือ
โอ้ยประตูอยู่พุ่นนะผู้
มันสิออกมาให้หยัง
เยี่ยมเข้ามาเอาเอาผ้าเข้ามา
ผ้าปอนทำไมลูก ทางมามันเบิ้ลลูก ทางทางมา
สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ทางแล้วพอยากป้าก็ลงไปงมมาโลด
สวัสดีคุณผู้ฟังที่เคารพรัก อย่าลืมซัปพอร์ตแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ทุกช่อง ช่วงนี้ก็
ผู้แรกขี้หัวผู้เปิดไปยินป้าถึงมาหาตัวนี้
ช่วงนี้ก็ยับเยิน บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปถ่ายดากอิหยังดอก จนสวยแหละ มันก็ร้อนแล้ว อากาศก็ยังโอเคอยู่ ไผมาวะ อืม ย้านแต่บ่หล่อ อื้อ อือ มึงสางเข้าไปผมมึงน่ะ เออ อือ เอาตาหน่างมาอ้อมกองฟอนอิแม่ไว้
ฮะ มื้ออื่นมาแต่เช้าได้ตะเกียง เออมานอนบ่ต้องเมื่อมื้ออื่นแกน่ามาจากเมื่อ ลืม ไปจ้ะ ลืมไปว่าว่ามันมานอน มานอนมื้อบ่ต้องเมื่อตะเกียงจ่ายมาจากเมื่อ อยู่กล้วยอาเตือ ไม่ได้ผ่านเพื่อนผู้สาว กล้วยอาบนะเออ
อ้ำพัชราภา
ว่ามึงเป็นกล้วยอาบนะ
พอดียังว่าไปหาควายมันแล่นไล่มาให้
ลุง มือแรกมานะมานอนไปแก่หน้าน้ำป้าเด้อมืออื่น กูได้ถามอยู่มันจะนอน
เก่า
คิดยากสิ
มาเนี่ยยังเด็ก
คิดยากเนี่ยก็ได้กระโดดเรียนอยู่บ่ป้าบ่หาเมียให้ได้
แล้วล่ะ
ถ้าเราเขาไปออกจ้า
ดีแล้ว แน่นแล้วเจ๊ดำ
เออ
แน่นแล้ว
เรียบร้อยเฮ้ย
มาจับเบิ่งดู
ถ้าจับนะรักบ่แน่นะแม่รักบังลุง รักข่อยแน่นได้รักข่อย ทางรักก็บ่แน่นว่าซั่นนี่เฮ้ยนี่โอ้ยเละจับลูกมันก็บ่ผ่านเลยเฮ้ย
ควายมาลองตองเต่งอยู่บ่ฉัน
ได้อยู่เด้อเฮ้ยนี่คือบ่มีแนวเขาเด้อ
บ่มีแนวเข้าดอก อันซาดบ่มีเสาซาดบ่มีอันหลักกลางอันที่มันสิบุเข้า
อืม
เจ้าของบ้านเราก็เลย
เจ๊ดำคือเงี่ยงสะเลงเซ็งด้วยนี่นะ
ตัวใดเฮ้ย
ตัวกลางนะไปดูสิ
นี่มันเข้าใน
เอา
มันเข้าในมันจับบ่ได้
เอาวัคซีนมันสิเอาผ้าไปเฮ็ดหยังอะนะเอาสิเข้าไปทางอยู่
ทางกับมือทางกับมือเอาลายดวงเฮ้ย
ว่าผ้ายาวนั่น
อืม
มาลุง
เอามาเอามาหลายๆดวง
สบายดีป่าลุง
ใครแน่อีพ่อใหญ่แล้วไปถ่ายคลิปไปแล้ว
เอา ฝากช่องเด้อป่าลุงกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่ป่าลุงเด้อป่าลุง
แม่บ่าวลุงพี่น้องบุกสวนบัดนี้พี่น้อง
สวัสดีป้าลุง
บุกขนองหกโพดโพบ่มีเวลาเข้ามาเลยตอนที่มันยังเขียวๆอยู่นะผัดข้าวโอ๊ย
ช่วงมีเวียกหลายแนวเนาะ ขากโก้ขากอยู่แล้ว
หลายเรื่องหลายราวโพดมรสุมชีวิตเพื่อสิพ้นผ่านปานนั้นยังบ่ผ่านพ้นแต่ก็เลยซิงเวลาเข้ามาเพราะว่ามาเฮ็ดรั้วให้อีแม่ <gasps> มาเฮ็ดรั้วให้อีแม่ก็เลยเลยเข้ามานี่เลยโอ้ยกกฐินแน่
<laughs> ไม่ทันแล้ว ลืมไปมั่วแต่กบใส่
เดินหน้าไปไอ้ลุง ไปทางหน้าพู้น
หยุดหยุดหยุด โอ้
อืม เผื่อมันตกน้ำอยู่มื้อนี้นะ
เอาเครื่องไปไปแทน
คันว่ายน้ำเป็นนี่บ่ยากเนาะ
กกกระถินต้ากกกระถิน หยุด
มาแต่ช้างบ่ได้ก้มเลย
สางโลดใบกล้วยนั่นก็ได้ พี่น้องเพื่อสิฮอดพู้น อยู่ทางในหั้นก็รก ที่แล้วนี่เราถางยังบ่ได้รกปานนี้
โอ้ยเกิดขึ้นใหม่แห้งกะไรไปเก่า
อืม คายดอกสิบ่แดดปานใดนี่จักหน่อยนี่ เมฆมาเต็มอีกบ่เห็นแดดดอก เออเอามากองอันนี้ก่อนเดี๋ยวก็เอา ฮุบเข้าไปหัน น้ำนะเออน้ำพี่หมอมน่ะบ่ต้องทางดอกเพราะว่าเราสิจูดในนี้ <coughs> กกกล้วยก็ โอ้ เราบ่ได้ดูแลเนาะ
เอาปุ่นเอาแล้ว
กลายเป็นขี้ร้ายขี้เหร่ไปเบิด
แรกแล้วตัวพอดีแล้ว
อืม
ลูกก็จะมาจูโดดเลย
จูดสายไฟเจ๊ดำโลดสู อย่าไปสอ
ไปจะไปจุดชายไฟกันเด็กกันได้
นางคนบ่มีผัวนางก็เลยมาคิดง้อยพี่น้องเอ้ยสายไฟก็ตกเดี๋ยวนี้
ชายไฟกระตุก
เอ๊ะแต่มาดูอยู่ว่าที่แรกว่าเล่งอ้อย มันไปทำกินเหรอ ใช่ โอ๊ย
อ่าดูซะก็เฮ็ดจั่งซั้น ไปสิขวบ เอ้า มันไปหั้นแหละต้าน่ะบ่ อืม มันไปยืนเบิ่งจักรละบาดนี้ โอ้ยหวาดเสียวก่อนบักหินเด้ อ้าวออกจนเบิด แปลนคักปานหยังบาดนี้ ให้มันไหม้ก่อนบัดแล้วจั่งเคลียร์ก็ได้ มันร้อน หือ เออพันแล้วก็ แล้วล่ะติบ่าวดุ้ย เอาสูสายไฟ สายไฟเจ๊ดำสู อื้อ
โอ้ยอย่าเด้อเฮ้ย
เฮ้ยปาไว้นี่แหล้วกกที่ตั้งนะเฮ้ย
พวกกินสั่งอยู่ไส
เอา
แจ้งว่าอย่างตรงพวกกินสั่งก็ได้
เอา
บ่บอกกัน
แพงไว้เฮ็ดหยังวะซั้น
โอ้ยผ้าก็ได้
อืม เราทำงานกันเป็นทีม แต่ละปีเปลี่ยนหน้าใหม่มาตลอด ปีสิมานี่น้องออนนี่ก็สิหายหน้านี่
บ่หายเลย
บ่าวดุ้ยอีกผู้หนึ่งก็สิไปคือกัน
บ่มีทางไปดอกมามานี่คือเก่า
อย่าสิมาเว้า อีที่ผ่านมาบักที่ผ่านมามันก็เว้าแนวนี้แหละ เนาะเจ๊ดำ
ผ่านมานะคนอื่น
โอ๊ย เขาคักใจเจ้าเดะ
จะคอยผู้เดียว
มาครับขอโทษมาคือบ่มาบ่
ในสายเอาไม้มาเคลียร์เขาเลยนะ
มาเลยได้
ใช้มื่อนี้บริโท
มาเลยได้
เอาไม้มาเคลียร์เขาเลย
มา
ยายเทถิ่มหนึ่งว่าน้ำนะ
ไปกินกันบ่ โอ้เครื่องทางแล้วพะว่า เอาล้านผ่า ข้าวล้านเพิ่นที่
เอามาเสียมนะบอดุยเอามาเคลียร์นี่ให้มันเข่าดิ
ความ ร้านนอนมาลักมาป้าเพิ่น
อย่าพาเอาเคลียร์มาเด้อตัวนั้นนะ มอส กกอันนี้นะมันเป็นเสื้อไฟได้ใหม่แห้งๆ
เอาล้าน
เคลียร์ซุมอื่นมาใส่ก่อน
ข้าเขาในบ้าน ร้านที่น่ารักกำลังมา
อืม ร่วมด้วยช่วยกันเออเก็บโฮมไว้เมื่อไหร่จะมาจุด ให้มันใหม่ซุมนี้ก่อน ข่ากับข่าเถอะว่าซานบาทนี่ ไม่สนใจกับข่าแล้ว แฟนสะอาดหมดจดบาทนี่ ไร้ความหก <laughs>
โอ้ยก็สิดับน้ำ
เจดำฮานาซู <coughs> เก็บภาพไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกคนที่ เป็นกำลังใจให้เด้อขอบคุณหลายๆ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี